โอนกลับมา สิ้นสุดการออก
อืม หัวเราะมากเจ็บท้องหมดเลยอะเมื่อกี้
อ่า
หัวเราะจนเหนื่อย พี่สมิลาบอกว่า ไม่เคยตอบ ตอบไอ้นั่นเนาะ ตอบของเขา โอ้ย อย่าว่าแต่ของพี่สมิลาเลย ยังไม่ได้ตอบของใครทั้งนั้นแหละ <chuckles> เม้น ตอบเม้นนะคะ โอ้ ตายแล้ว
ไม่ค่อยได้เข้าจริงเนี่ยตอบเม้นต์น่ะ
อุ๊ย
พี่กันนานๆ
โอ้ ไม่ได้
พี่หนูจ๋าสวัสดีค่ะ พี่หนูมาคนแรกเลย
ไลฟ์ใหม่
ใครมา
สวัสดีค่ะพี่หนู
อยู่ไหนเนี่ย ไลฟ์ใหม่แล้วเหรอ
พี่หนูอยู่ที่
เราย้ายแล้วใช่ไหม
หนูหนูหนูกำลังจะย้ายแต่ว่าเดี๋ยวนะเออทำไงดีวะเนี่ย อันนี้เป็นการทดลองย้าย <coughs> อ๋อ เดี๋ยวมันต้องไปกดตรงนี้ปึ๊บโอเค สิ้นสุด ป้าอ้าว ขึ้นบ้านใครนี่ พี่นาฏบอกว่ายังไม่หมดคอมเมนต์เลย นาฏตอบทุกวัน <laughs> เออ ใช่ เยอะจริงๆเนาะพี่นาฏเนาะ ขนาดของหนูยังไม่ยังเยอะเลย ของพี่นาฏจะเยอะขนาดไหนอะ
อะไร
อืม คอมเมนต์ค่ะ
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ กลัวกดแล้วมันจะผิดพลาด สถานีปลายทาง ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ <laughs> กลัว กลัวกดแล้วมันมันผิดพลาดอ่ะ
ถ้าบ่าวสองไม่ไปดูพี่นะ พี่จะตีหัวมัน
เออ ถ้าไม่ไปดูคลิปพี่น้ำใสนะโดนแน่
โดนแน่ล่ะ แหม
อืม
เมื่อกี้ดูคลิปคนอื่นยังไปดูได้ ตีหัวเลยนะเนี่ย เห็นเด้อนี่ เห็นเด้อนี่ เห็นไหมเข้าช่องอื่นเนี่ยเห็นเด้อนี่ เห็นเด้อนี่ <chuckles> เผื่อทีพี่ เผื่อทีดูโฆษณาพี่ พี่จะได้เซนหนึ่งบ้าง
เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งก็ยังดีเว้ย
<chuckles> ไปโยน เดี๋ยวบอก ไปโยนให้เขาตั้งห้านาทีวันหนึ่งอะทีทีละตั้งสิบเหรียญสิบเหรียญยี่สิบเหรียญแหมเขาหวังเอาไปมาเอาคืนคืนเซนหนึ่งเนี่ยนะ <chuckles>
เฮ้ย
อยากได้เซนหนึ่งจากของสองเว้ยสมกับที่เฝ้าไหมอะไรเงี้ย <chuckles>
เดี๋ยวนะ
ว้ายเจ้าอินมาเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่อิง
เฮ้ยเด็กเก็บเด็กเด็กเก็บเก้าอี้เรานี่หว่า
เด็กเก็บเก้าอี้ อุ้ย ทำไงดีอ่ะ กลัวกดไม่ได้แล้วมันผิดอ่ะ
น้องอินสวัสดีค่ะมามาที่นี่รับรับยังรับพนักงานเก็บเก้าอี้อยู่นะไม่ได้ไล่ออกเด้อ
พี่ๆหนูสารภาพว่าหนูกลัวมากเลยอ่ะ ถ้ากดแล้วมันจะแบบสิ้นสุดเลยนะ
สิ้นสุดก็ขึ้นใหม่ ไม่เป็นไรน้องรักลองได้
เอานะ
ถ้ามันสิ้นสุดเราก็ขึ้นใหม่
พี่
ก็
สวัสดี
ๆงั้น
มันก็ขึ้นใหม่ไม่
ค่ะ อินทนิน สวัสดีนะคะ
โอเค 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 ตามนั้นนะ
บอกบอก เอฟ ซี ก่อนเนาะบอก เอฟ ซี ก่อนที่ที่อยู่เนาะ
นี่ไงหนูก็จะว่าจะบอก
ที่อยู่ตรง เออ
ก็ถ้าถ้าหนูกดอะไรผิดพลาดไปแล้วมันกดสิ้นสุดก็ขออภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นใหม่นะคะ
ป๊อปปี้ ป๊อปปี้
ป๊อปปี้
อะไรวะตกใจหมดเลย
หลามหลามมาแล้วเว้ยเฮ้ย
คิดถึงคิดถึงเว้ย
ไอ้ป๊อปปี้มา คอกันมาหรือเปล่าวะ
ฮะ
<chuckles>
สามคนเนี้ยงัดคอกันมาแน่ๆเลยเนี่ย
งัดคอกันมา
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขออนุญาตทดลองเลยนะ ถ้าถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ
สวัสดีป๊อปปี้ คิดถึงนะเว้ยเฮ้ย นาน นานมาหากันมากเลย
ทำไมมันกลายเป็นลักเมกาไลฟ์ล่ะลัก
ก็หนูจะโอนไง เมื่อกี้อย่างที่บอกมันมันต้องมีที่พัก
อ๋อ อ่าฮะ
เสร็จแล้ว ที่พักในที่นี้ก็คือ เอ่อ มีที่ มีที่ห้อยไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาขึ้นของบ่าวใหม่ มันก็จะนับหนึ่งใหม่ แล้วหนูแล้วหนูค่อยสิ้นสุดของหนู
อ๋อ อ่าอ่าอ่าเออก็อย่างนั้นแหละได้อยู่แล้วอย่างนั้นน่ะน้องรัก
เอาลอง
โอเค งั้น งั้นเอาตามนี้นะ ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดขอโทษด้วยนะคะ เอาแล้วนะ กดแล้วนะ
เออเอาลองดูสิ
เอาเลยเอาเลยลองลอง
โอเค
คุณน่านนครสวัสดีค่ะ
ของ น้องบ่าวไปเช็คที่ช่องหน่อยว่าจบหรือยังของบ่าวอะ ของตัวเองอะ เดี๋ยวพี่กำลังจะขึ้นให้ใหม่ ปึ๊บ โอเค เออ ขึ้น โอเค
ได้ไหม
ถ้าใช้งานได้ทุกคนก็จะอยู่เหมือนเดิมนะ
วันนี้
ใช่
ทำไม พี่น่านนครก็มา
อ่ะ
อ๋อ พี่น่านสวัสดีค่ะ พี่หนูสวัสดีค่ะ อ้าว โอ๊ย จะได้นอนไหมเนี่ย อ้าว
<laughs> เอาแล้วนะ ขึ้นให้บ่าวใหม่แล้วนะ เฮ้ย เหนื่อย คือ
อ๋อ
คือลุ้น ลุ้น โอเคมาละ
อันแรกอะ
โอเค เราก็ไม่ต้องลงจากเวทีแล้วค่ะ อยู่
อยู่นี่แหละใช่ไหม
เออได้ละ
ไม่ใช่ กลัว กลัวพี่สมิหลาไม่กลับขึ้นมาอีก
อ๋อ
<chuckles> แล้วของพี่หญิงใหญ่ ของพี่หญิงรองอีกอะ
ใช่ใช่
บันได บันได เฮ้ย เขาถามหาบันได
โอเคแป๊บนึง
มีนักร้องมาเร็ว ๆ เร็ว มีนักร้องมา บันได ส่งบันไดไว
ป๊อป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 ขอบันไดเร็ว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 รีบยื่น
เดี๋ยว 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 ป๊อป รีบเลยเนี่ย
ไอ้ป๊อป
รีบเลยเนี่ย อ่ะ
มีทั้งไอ้ป๊อปมีทั้งพี่น่านเนี่ย
ไปละ
เห็นไหม
บันไดเว้ย บันไดมาแล้วเว้ย Hi Okinawa Japan from Japan Thank you for coming visit me <laughs> เดี๋ยวพี่จะต้องกดสิ้นสุดช่องพี่แล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าของน้องบ่าวสองเรียบร้อยแล้ว
อา
ใคร ใครที่อยู่บ้านน้องรักมั้งเนาะ พี่อินจ๋า
นี่ไง
พี่อินพี่นาฏ หรือว่าพี่หนูนะคะ หนู หนูทำเพื่อให้บ่าวสองขึ้นได้ใหม่เนาะ <laughs> เดี๋ยวหนูขออนุญาตสิ้นสุด เอ่อ ไลฟ์ของหนูนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ พี่นานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่แวะมานะคะ
บ้านบ่าวสอง บ่าวสองชาแนล
ใช่ เดี๋ยวตามไปที่บ้านบ่าวสองนะคะ พี่ๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แม่แพนจ๋า โอ้ยมากันใหญ่ <laughs> หนูไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ไง แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาหาน้องรักนะคะ ตอนเนี้ยกำลังไลฟ์ให้บ้านบ่าวสอง แล้วหนูกำลังโอนเวทีไปที่บ้านบ่าวสอง หนูก็เลยต้องจำเป็นต้องขึ้นของตัวเองนะคะ ขอบคุณแม่แพนนะคะ เลิฟๆนะคะ ทุกพี่ พี่ๆทุกคนเลยนะคะ
น้อง
เดี๋ยวหนูลงไลฟ์ของหนูก่อน
ป๊อปปี้ ไปบ้านบ่าวสองใช่ไหมคะ ใช่ ๆ อินานิน น้องอิน มา มา มาช่วยน้องบ่าวสองกันหน่อย